มาแล้วนะครับ รถด่วน แปดห้า Krungthep Aphiwat Nakhon Si Thammarat เข้าบ้านโป่งช้าอยู่ประมาณเจ็ดนาทีนะครับ มาส่องด้านหลังหน่อยเพราะเห็นว่ามีผู้โดยสารชั้นหนึ่งขึ้นด้วยฮะ มีสายฝนตกลงมาด้วยครับ ตั้งแต่ช่วงเย็นละ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่สถานีบ้านโป่ง ที่สถานีบ้านโป่ง
ก็ให้เข้าตรงตู้
ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ
ที่ติดกับชั้นหนึ่งนะครับเพราะ ตู้ชั้นหนึ่งนี้เปิดยากนิดหน่อย
และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดห้า ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
ผู้โดยสารขึ้นลงเรียบร้อยนะครับ แต่ยังมีสินค้าอยู่อีก ก็เลยจอดนานหน่อย
ยาวมากเลย